มัน เบิ่งมัน จะแซ่บปะ
สุดยอดเลยโอ้โหสีสัน นั่นแหละตอนทำนั่นละแม่ กำลังมันพอดีเลย
<laughs> สุดยอดเลยเห็นปะ
กำลังแซ่บ อยู่กับเนื้อ บ่กินเนื้อจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย
<laughs> อุ้ย
เครื่องปรุงกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ออมแบบบ้านเฮาเนี่ย มื้อนี้เน้นที่ ผักไทย ผมอำลำ
ขาอ่อนๆยำถึก โอ้ยมื้อนี้ได้ผักไซมา จักว่าสิเห็นหยังกินก็เลยเห็นเนื้อเสือ ไปออม
นี่ต้องเอามะเขือใส่ก่อนครับผมตามด้วยพริกนะแม่
ไทยใบมะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตามไปติดๆครับผม โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เพื่อความเจ็บจนใส่ยังแม่ เอาลงมาเร็วเร็ว
เติมผักเกลือ
น้ำปลามาน้ำปลามา
จ้า
นี่เพื่อความเจ็บจน
เติมสี ความมัน
เพื่อความมัน
จ้า
ความเจ้มจนลงไปเอาโอ้ย เอามาเอาเนื้อลงมาบาด
นี่บักเขือสุกแล้วเปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนแล้วมา นี่เนื้อเสือลงไปครับผม โอ้ย เอาแค่เนื้อเปลี่ยนสีกับพ่อแม่แต่มันความมันมันยังอยู่กับเนื้อ ใจมันแตกมัน คอยยำจุ๊บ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 
สำคัญเราต้องให้เขือสุกก่อนนะจ๊ะเด้อ
แม่น เอา ชิม
เขือสุกแล้วเราก็ต้องซีมสุกก่อน ตอนนี้มีแต่นัว
เป็น จังได
นัวพอดี
บ่
หมดแล้ว
ผักใส่ใส่เลย
ผักในห้อยมัก
อันนี้แม่กินเจริญอาหารนัก
นี
สำหรับผู้สูง
่
อายุ ผมอำลำพี่น้องบ่ต้องขมดีขมเพียเด้
ไป
ผมผักใส่อย่างเดียว
เรียบร้อยจ้า
ไปหาหมองกินบานหาหมองกินพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมมาเด้อมาเด้อมากินข้าวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า มามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอยู่ร้านมากินอยู่บ้าน
แซ่บๆครับผม
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย
อ่อมมื้อนี่ อ่อมเสือ
อ่อมเสือ <laughs> ซุปบะเขือว่าสิซุปบะเขือใส่เห็ดเผาะโอ
ซุปมะเขือ โอ้ย้
ยเลยบ่ได้กินจ้อย
เป็นกระทั่งดอก
<laughs>
คือของเป็นฤดูกาลก็ได้จังซั่นล่ะ พี่น้อง
ซื้อเห็ดเผาะอ่อนมากินบ่ได้จักดอก มา แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า เอ้ย
อือหือ
ไอ้น้องอยากกินอันนี้แหละ
มันสิพอดีเลย กับไอ้ ผักไท
นี่ยายน้องเก็บผักเป็กอยู่ข้างบ้านมา
ผักไทกับ เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล วันนี้กินซุปบะเขือกับออมเสือ สมหวยนี่ นับต้องเม็ก
ด้วยรส นี่เราบ่ได้ใส่เปียใส่ดีเด้พี่น้องเนาะออมเสือใส่ผักไทเพราะ
ผักใส่ก็พอดีลงตัวแล้ว
ผักไทมันสิลงตัวพอดี
ค่ะ
เหมาะสำหรับ คนที่กินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวบ่จักได้ปานใดน่ะมันสิเฮ็ดให้ ช่วยในการจะ
มีน้ำลายเนาะ น้ำลาย
ช่วยในการ แม่นเจริญอาหาร
<coughs> เอ้ยยายน้อง ลองให้
คันคนบ่กินเนื้อก็เอาไก่เอาหมูอะไรครับผม
ออมใส่ไก่ก็แซ่บ ใส่หมูก็แซ่บ
มันเป็น
บ่ต้องปรุงแซ่บ
ไข่เหนียว การกินอยู่การกินก็อยู่ ในรูปแบบของเราเราสิดัดแปลงจั่งใดเอาครับผม บ่มีกฎตายตัว
อยากกินรสใดปรุงเอาติ
สูตรเดียวกัน วัตถุดิบเดียวกัน แต่ความแตกต่างอยู่ที่ว่า ความพอดีหรือความใส่ใจ หรือว่า รูปแบบของแต่ละคนก็บ่คือกัน
ปานได้กินป่นกุ้ง ยอดผักเม็ก หอมหอม
โรงพยาบาลเราแหล้ว
อืม
อันนี้เป็นอ่อมแบบอีสานบ้านเราครับผม เพราะว่าคนอีสานบ้านเรานี่ส่วนมากก็สิ ส่วนมากนะ อายุ40ขึ้นก็สิมักขม ดังนั้นก็ การทดแทนด้วยความขมของธรรมชาติมันสิแซ่บครับผม อำลำ
แม่น
บางทีขมอีกขมเพียกอีกแบบหนึ่งเดะ ขมดีอีกแบบหนึ่งเดะ ขมบ่คือกัน ขมอันนี้ก็ขมกะลังอีกแบบหนึ่ง
ขมขมกำลังอีกก็อีกแบบนึงเนาะ
ครับขมดีปะกั้งอีกแบบหนึ่ง
การอ่อนๆ
ผักที่บ้านเรากินประจำประจำเลยที่เกี่ยวกับขมขมมี ดีปะกั้ง ดีปะกั้งขมกะลัง เหงือกปลาหมอเนาะ แต่เหงือกปลาหมอก็ขมโพด
ขมปวด
<laughs> ขมเกินไปกับดีปะกั้งก็ ในทัศนะของนายฮ้อยนี่นายฮ้อยว่ามันบ่แซ่บ
แต่ขมกำลังนี่ดีพ่อ
แต่ขมกะลังแซ่บ
พอดี
ขมอัน นี้คือกัน ไอ้ มะระขี้นกน่ะ ผม
ขมพอดีแซ่บ
ขมพอดีแซ่บขมมันบ่เกินไป ขมกะลังคือกัน
ซุปบะเขือบ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> เพราะว่ามันเฮ็ดหลายเที่ยวแล้ว
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขมเพี้ยฟานแต่ขมเพี้ยฟานหาต้นยาก เพราะว่ามันเป็นไม้ป่า สมัย นายฮ้อยเป็นเด็กน้อย ผู้เฒ่าเพิ่นเอามาตากแห้งไว้เด้อ ขมเพี้ยฟาน
เพิ่นเฮ็ดหยังกิน
โอ้ยใส่ลาบใส่ก้อยใส่ต้มใส่หยัง ต้มงัวต้มหยังนี่ ต้มหัวต้มนี่เขาเจ้าโยนลง ขมเพี้ยฟานใส่ เป็นกำเป็นกำขมอำลำ คล้ายๆขมกะลังแหล้ว
อืม
คล้ายๆ ต้นไม้บางชนิดมันก็อาจสิ เรียกคนละแบบก็ได้ครับผมอาจสิเป็นชนิดเดียวกันก็ได้บ่แน่นอนดอก ว่า มันแต่ละท้องถิ่นอาจสิบ่คือกัน
<coughs>
แต่เด็กน้อยทุกมื้อนี้ก็สิบ่รู้จักแล้วครับผม เด็กน้อยทุกมื้อนี้ก็ติดหวานติดเปรี้ยวไปเนาะแบบ
แม่นจ้ะ
เพิ่นบ่ค่อยกินขม คนบ้านเฮาถึง เพิ่นสิมีนิยามคำของมันเด้อ ผมตายบ่เอาเรื่อง ผมตายบ่ว่ากัน แล้วก็ขมอย่างเดา
<laughs>
<laughs> ครับผม
มีแต่ลูกค้าล่ะมาสั่งขมอย่างเดียว
มีแต่คำสรรหามาเว้าหน่อย ยายนงขมตายบ่เอาเรื่อง คนหนึ่งขมอย่างเดาโอ้ เจ้า ก็เลยติดปากกันเด้อบัดนี้ เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเฮาม่วนซื่นโฮแซว มาสั่งกับข้าวนี่มีแต่เอกลักษณ์ทั้งนั้นเลย บ่มีไผถือสาไปครับผม คนบ้านเฮาคนโน้หัวม่วนกัน
อ้าวขมผักไซพอดีแซ่บเนาะ
เฮ้ย มันสิ balance กับเนื้อเสือเลย มันสิบ่เกินไป แต่เอาใส่เพี้ยมันยังบ่เข้าเลย ก็ผักใส่นี่มันพอดีแซ่บเลย กินไปพร้อมคุยกันไปนำครับผม ให้ความรู้ลูกหลานรุ่นใหม่ ที่บ่รู้จักนั่นจักนี่
อืม
ซุปบักเขือก็แซ่บ
<chuckles>
ซุปบักเขือเพี้ยน ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่น สิมาซุปใส่
ใส่เห็ดเผาะ <chuckles> เห็ดเผาะกินบ่ได้จักดอกเดี๋ยวน้องซื้อมาวานนี้
เห็ดเผาะ ซื้อมาโลจักบาท
ถุงครึ่งโล120มีหน้ามันจังถูกเนาะ <laughs>
บอกกล่าวพ่อแม่พี่น้อง อย่าพากันไปซื้อเด้อ
<chuckles>
เฮ็ดพอกี่ตัว ตัวกันตัวขายกัน มันบ่แม่นฤดูกาลมันแล้ว ถึงแม้ก็บ่ถึงขนาดได้ขาย
มีแต่มัน
อืม
เนื้อเสือลูก
เนื้อเสือ
เดี๋ยวมันเป็นเนื้อข้าว เนื้อเสือบวกเนื้อข้าว เอาละครับผม กินกันส่ำนี้ล่ะกินแก้พออิ่ม
พอได้พ้อพี่พ้อน้องพอได้ทักได้ทายกันอืม
พอได้คุยกันพอได้ ได้สาระมั่งบ่ได้สาระมั่ง
จ้ะ
ก็อย่าว่ากันนะครับผมมันก็ เป็นลักษณะแบบ บ่นัวหัวม่วนกันเนาะ ก็อย่าถือสา สำหรับคลิปนี้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาก็ฝากความคิดถึงขึ้นฮอดคนที่ประสบอุทกภัยอยู่ช่วงนี้นะครับผม เพราะว่าที่น้ำท่วมทั้งโน้นทั้งนี้ก็ส่งกำลังแรงใจไปให้กันและกัน ถึงบ่มีทรัพย์สินก็ส่งกำลังแรงใจล่ะครับผม
จ้า ขอให้รอดปลอดภัยกันผู้ทุกคนจ้า
ครับผม และดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลคนใกล้ชิดด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า